เริ่มต้นทำธุรกิจอะไรดี นี่คือปัญหาโลกแตกของใครหลายๆคน พี่หญิงไปอ่านเจอบทความบทความหนึ่งนะคะ เขาเขียนไว้ดีมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่ามีคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก คนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ที่มีเงินมีหลักทรัพย์เป็นหลายๆหมื่นล้าน เขาเริ่มต้นจากการสร้างธุรกิจด้วยการถามตัวเองว่ามีปัญหาอะไรนะคะ เหมือนเจ้าของแบรนด์ Secret ค่ะ เขามีปัญหาในการที่จะทำยังไงที่จะไปเลือกชุดชั้นในที่ดูไฮโซ ดูหรู แล้วก็มีดีไซน์ในแบบที่โป๊นิดๆ แล้วก็ดูแบบที่ผู้หญิงสมัยใหม่เขาชอบ แต่ปัญหาของเขาคือเขาเนี่ยไม่กล้าที่จะพาตัวเองไปเลือกซื้อชุดชั้นใน เขาก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะเปิดร้านขายชุดชั้นในในแบบที่เขาต้องการ แล้วเป้าหมายของเขาก็คือผู้ชายที่ไปเลือกชุดชั้นในแบบดูหรูไฮโซไฮโซแบบนี้ให้กับภรรยา จะเป็นผู้ชายที่ถูกมองในมุมมองที่ดีมากขึ้น เขาบอกว่าการที่เราจะสร้างธุรกิจด้วยการเริ่มต้นจากปัญหาของตัวเอง มันจะทำให้เราคิดเราเข้าใจในมุมมองของธุรกิจ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ หลายๆคนยังคงเข้าใจผิดว่าถ้าเราจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะต้องเริ่มต้นทำธุรกิจจากสิ่งที่มันเป็นเทรนด์ของตลาดจากปัญหาของคนอื่นๆที่เราเจอ แล้วเราพยายามหาวิธีการไปเรียนรู้ไปอ่านหนังสือมาเพื่อเอาความรู้เหล่านั้นไปแก้ปัญหาให้กับผู้คน การเริ่มต้นธุรกิจแบบนี้ถามว่าได้ไหม ได้ แต่มันก็เปรียบเสมือนการที่คุณต้องหยิบไพ่จากสำรับมาหนึ่งใบ มันคือความเสี่ยงว่ามันจะถูกหรือมันจะผิด มันจะประสบความสำเร็จหรือมันจะประสบกับความล้มเหลว เพราะคุณจะต้องวิ่งหางาน วิ่งหาธุรกิจจากเทรนด์ของตลาดเสมอไป แต่ถ้าวันนี้คุณมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณเนี่ยหยิบปัญหานั้นมาแก้ไข มาคิดต่อยอดเป็นธุรกิจ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เวลาที่เราจะทำธุรกิจค่ะ ให้เราเริ่มต้นคิดจากข้างในออกมา ว่าปัญหาของเราเนี่ยมันคืออะไร แล้วหลังจากนั้นเราถ่ายทอดในสิ่งที่จะสามารถไปแก้ปัญหาให้กับผู้คนง่าย วิธีง่ายที่สุดในการสร้างธุรกิจนะคะ ให้มีสินค้าและบริการที่มันยอดเยี่ยมและเหนือกว่าคนอื่นก็คือการสร้างในสิ่งที่ตัวเองต้องการ มันต้องมาจากข้างในนะคะ เมื่อเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ คุณก็จะมีแรงบันดาลใจ แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกอยากทุ่มเทกับสิ่งสิ่งนั้น แต่ถ้าวันนี้คุณมัวแต่จะมองหาว่าตลาดต้องการอะไร แล้วเทรนด์ธุรกิจต่อไปคนจะนิยมอะไร มันก็จะไม่ต่างกับการสุ่มไพ่ในสำรับนะคะ หยิบผิดหยิบถูกแบบไม่รู้เรื่อง คุณจะต้องเริ่มต้นจากการแก้ปัญหาให้กับตัวเองก่อน การเริ่มต้นธุรกิจดูจะเข้าใจง่าย คุณอาจจะมองเห็นหนทาง และคุณอาจจะรู้แน่ชัดว่าอะไรคือคำตอบ เพราะมันมาจากสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ อย่าลืมนะคะว่าคุณทำธุรกิจให้อยู่ต่อเนื่องไปอีกหลายๆปี มันจะเป็นสิ่งที่คุณรัก มันจะเป็นสิ่งที่คุณชอบมันจริงๆ ดังนั้นเมื่อคุณรักคุณชอบคุณเริ่มต้นจากการแก้ปัญหาให้กับตัวคุณเอง แล้วคุณเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง คุณลงมือทำ แล้วเดี๋ยวสิ่งแปลกใหม่มันจะเกิดขึ้นเอง ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะคะสำหรับคนที่คิดไม่ออกว่าจะต้องเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรดี เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับความต้องการของเรา สอดคล้องกับความปรารถนา หรือสอดคล้องกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในตัวนะคะ เริ่มต้นทำธุรกิจจากการเริ่มต้นแก้ปัญหาให้กับตัวเอง มันจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ